ใช่ครับไม่ใช่ครับพี่
อุ้ยเอาดีใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่รามเจเค
ไม่ใช่ครับดับเบิลเฮดครับไม่ใช่ครับ
เลือดเป็นสีดำแล้วเหรอครับ
ใช่ตอนแรกเป็นสีขาวปกติ
โอ้โห
ตอนนี้เป็นราม เจ เค แล้ว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ น้องไม่ต้องย่อพี่พี่พี่ก็ย่อเหมือนกันน้องอย่าย่อ
ผมรู้ชื่อ
น้องครับนี่บางราม เจ เค ครับน้อง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
นี่บางราม เจ เค
เดี๋ยวผมตั้งชื่อพี่ดีกว่าพี่ชาย
อ้าวชื่ออะไร
รามรังแค
ฮะไอ้น้องจะพูดตามเขาทำไมเนี่ย
นี่หลานลุงแม็กเลยนะเนี่ยเนี่ยหลานลุงแม็กกันเนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
หลานลุงแม็กเนี่ย นี่ราม เจ เค หลานลุงแม็กกันเนี่ย ต้องทำตัว
รุ่นโตรุ่นโต
น้องสวยแล้วที่น้องนั่งไว้ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าน้องยืนเดี๋ยวเขาแทงน้องนะพี่บอกก่อน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่บางรามครับบางรามครับบางราม
หลานลุงแม็กอะเอาง่ายๆคือ
น้อง
คือหล่อคือหล่อ
ตาตาจ้องดีๆหน่อยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนปากหลามทิ่มตาน้องย่อจ้องดีๆหน่อย
อันนี้เมนไม้นะคุณรู้ไหมน้องหัวเขียวนี่อันนี้เมนไม้เนี่ยเมนไม้เนี่ย เมนไม้เนี่ยเมนไม้เนี่ย
อะไรอ่ะน้องเอ็งเรียน
อะไรอ่ะ
เรียนอะไรเนี่ย
เอ็งเรียนอะไรเนี่ย
ไอ้ขาพี่รามมันแผลบเลยอ่ะ
ไม่ใช่ครับเพื่อน แล้วนี่นายทำอะไรบ้างเนี่ย
เพิ่งเพิ่งมาโรงพยาบาลไป
พาไปทัวร์บ้างดิ
ครับ
มาหามาหาเพื่อนมาหาเพื่อน
ได้ แป๊บหนึ่ง แต่ว่า เจ เค เขาชื่อรถพวกผมได้เหรอ เจ เค อ่ะ เจ เค เขาหัวสูงไง
ไม่ใช่ครับ
แต่พี่ราม เจ เค นี่
ไดมอนด์เฮดครับไม่ใช่ครับ
โหดโหดโหดนะโหดนะพี่แจ็คเขาว่าโหด
มีใครมีข้าวขายไหมพี่
ไม่โหดไม่โหดไม่โหดครับไม่โหด
รถรถเก่าๆจนๆผมเขาจะนั่งแล้วเขานั่งกับรถประมงประมูลอะไรกัน
เขาไม่นั่งหรอพี่เนี่ยเราเราขับ G คลาสปลอมมาตอนนี้
เออ โลโก้ไดมอนด์เฮดด้วย
ใช่
นี่รักจัดเลยเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ใช่ดูดิ
เออว่ะ
พี่หัวเขียวพี่
ไดมอนด์เฮด get out the bad bitch
เจ เค ไงบ้างครับพี่รามพี่ชาย
น้องไม่ใช่น้องไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องอวยไว้อวยไว้เดี๋ยวพี่เขาให้ตังค์นะน้องอวยไว้เรื่อยอวยไว้เรื่อยอวยไว้เรื่อยน้อง
ทุนพี่เขาหนานะบอกก่อนเดี๋ยวเขาพาไปเล่นโป๊กเกอร์นะ
เอาง่ายคือมันทุกเม็ดอะเอาง่ายๆคนเนี้ย
เอางี้หน่อยพี่กดตังค์ให้มา
สวยเห็นปะน้องพี่บอกแล้วสวยนั่นแหละ
ดูดิเขารวยจัดเลยพี่รามอ่ะดูดิพี่รามเขารวยจัดเลยเนี่ย
เอทีเอ็มมันอยู่ตรงนั้นเหรอวะ
พี่รามรวยจังพี่พี่ราม
เหมือนพวกแฮร์รี่พอตเตอร์
พี่รามรวยจังพี่พี่รามพี่รามรวยจังพี่
มีเวทมนต์ด้วยกดกดตู้อะไรอ่ะมีเวทมนต์ด้วยโคตรโหดอ่ะ
เออ
ตรงนั้นไม่ตู้เหรอวะกูไม่เคยเจอเลย
มีเวทมนต์
เดินผ่านแถวเนี้ย
อ่ะโคตรโหดมีเวทมนต์ด้วยกดอะไรอ่ะ
เรียกอะไรน้อง
เย็ดดูดิคนหล่อคือหล่อเอาง่ายๆคือหล่อ เอ้ย
คือรวยอ่ะ
คือไม่เปลี่ยนชุดบ้างเหรอครับคือจะใส่ตัวนี้เลยทั้งวันทั้งคืนพี่เกียจเปลี่ยนว่างั้น
อ่ารอแต่งพร้อมหญิง
บอกไม่เป็นไรน้องโอ้โหน้องไม่พูดอย่างนั้นน้อง
อ๋อ งั้นงั้นงั้นไปหาผู้หญิงก่อนก็ได้ครับไปหาผู้หญิงก่อนก็ได้
ศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจ
ไปหาผู้หญิงก่อนก็ได้ครับงั้นอะ
ไม่บอสวันนี้เผื่อได้ปลาฉลามจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนครับเล่น airdrop
เฮ้ย
ไปหาผู้หญิงก่อนก็ได้ครับทั้งนั้นนะ
ไม่น่าได้ ไม่เป็นไรครับบอส
เอ้า
เย่
สวยน้องสวยน้องเลียไปเลียไปน้องสวยสวย
เฮ้ยใครเป่าคุยอ่ะเฮ้ยน้องเองเอาตำแหน่งหน้าดีๆหน่อยน้องระวังปากหลามทิ่มตานะตรงนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่เขาชอบซะด้วยอ่ะน้องสวยทำไป
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวระวังปากหลามพี่รามกับทิมตาเอ้ยน้อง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 
ระวังปากหลามหัวทู่ก็ทิ่มตานะ
ปากหลามตั้งแล้วนะ
ระวังปากหลามหัวทู่ทิ่มนะ
เดี๋ยวโดนทิ่มตานะน้อง
รู้จักปากหลามหัวทู่ป่ะ
ไม่เคยจะเสิร์ฟไปนะ
โดนฉลามหัวทู่แล้วน้องพี่เตือนแล้วนะ
แม่งไอ้นี่ก็ดันติดเล่นกับเขาด้วยดันไปอ้าปากใส่เขาอีก
เออมันใกล้จะมาราธอนแล้วไงใช่ปะล่ะ
ทางอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยพี่ผมแต่งตัวจะหล่อเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มองเลยไง
คือไม่ขอโทษด้วยเอ้ยโหเก่าจัดเลย
พี่ไม่มองพี่ผมเลยไง
อ๋อขอขอขอโทษครับพอดี
โหคนขับแบบวิ่งไม่สนโลกเลยวิ่งเข้าโรงพยาบาลอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้ครับแป๊บนึงขอโทษครับขอโทษครับ
เอ้า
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 ผมเพิ่งฉีดยามาสี่แสนเนี่ย
โอ้โหทำไมทำอย่างนั้น
ร้องเพลงเลยร้องเพลงเลย
ผมว่าเคลียร์ไม่ลงแล้วพี่
พี่ครับเขาไม่ยอมมาคุยอะครับ
เอ้า
เอาไง
แล้วชนผมไหมครับแล้วจะชนผมทำไม
พี่พี่
ชนผมทำไมครับแล้วไม่ขอโทษกันด้วย
เจ็บนะเจ็บนะรู้ไหม
คือแบบนี้แจ็คไม่โอเคนะครับ ฮะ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 
อะไรครับเนี่ยเอ้ยอะไรครับเนี่ยเอ้า
พี่แจ็คไม่โอเคแต่เจอพี่บางราม เจ เค หน่อยไหมเอาไหม
เย้เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่อง
โคตรหล่อเย้
คือหล่อคือหล่อเอาไว้คือหล่อเอาไว้คือหล่อจัดเลยครับผม
พี่หนูขอขอ
คือคือหล่อคือหล่อนะครับคือหล่อจัดเลยครับผมพี่ราม
ขอ
เจ เค
ขอสุมาเตอร์แทนเพื่อนด้วยนะคะพี่
ผมก็หล่อเย่เดินดูเวลาด้วยครับผม
พี่เอาพี่เอาตังค์ไหมครับ
จัดเลยครับผม
เอาเอา
เย่ก็หล่อเย่ก็ราม เจ เค อ่ะโอ้โห เจ เค จัดอ่ะเย่ซีวอลอะไรเย่คือเกิดอ่ะคือการการช็อตนี้เอาเกิดเลยอ่ะคือเอาเกิดเลยอ่ะเอาเกิดเลยอ่ะเพื่อนหล่อไปหล่อไปหล่อไปเพื่อน
เอาไปไหนครับ
เอาแล้วเขาไม่ขอโทษผมมาเอ้าคืออะไรเย็ดพี่รามอยากหล่อเย็ดเอาเรื่องจัดเลยหล่อจริงเออก็หล่อหล่อไปราม เจ เค เอ้าแล้วไม่ขอโทษอีกเหรอเอ้าคืออะไร
เอาพี่
คืออะไรเย็ดพี่รามเอาอีกแล้วพี่ราม
พี่รามคนหล่อเย็ดพี่รามหล่อจัด
หนูขอสุมาเตอร์ไปหลาย
พี่แจ็คไม่โอเคเดี๋ยวเจอพี่บางราม เจ เค หน่อยไหม
ไม่สนใจแล้วพี่จะเรียกหนูมา
เย้เย้คือหล่อคือหล่อ
เดินต่อเลย
เย้ เอาเรื่องเอาเอาไปไหนอ่ะแล้วไม่ขอโทษกันเหรอเอ้า กูแจ้งความได้กูแจ้งความแค่นั้นแหละ กูบอกหมอด้วย
พี่แจ็คไม่โอเค
หมอครับ อ้าว หมอครับ คือมีคนขับรถชนผมแล้วไม่ไม่ไม่แลไม่ใส่ใจกันเลยครับคือแบบเขาชนแล้วหนีอะ เอาง่ายๆคือแบบ เขาอาศัยจังหวะหมัดฮุกอะ มีรอยเลือดด้วยสวย มีกล้องด้วยมั้งโรงพยาบาลนะมีกล้องนะจริงๆอะ
ไอ้เลือดไม่แจ็คเพื่อนเห็นปะเลือด
ดูดูดูไฟหน้ารถ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่อ่ะ
เลือดเลือดเลือดเนี่ยเลือดเลือดเนี่ย
ไฟหน้ารถแตกเลยเรียบร้อยเรียบร้อย
เก็บหลักฐานกันเก็บหลักฐานครับนึง
ต่างโคตรชัด ไฟหน้ารถแตกอ่ะโอ้ชนแรงจัด
โอ้หมอไม่อยู่
ไหนคนไหนวะนี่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 
นี่นี่นี่
ใช่ไม่ใช่หนู หมอลืมว่าวันนี้หมอ ฮะ
เจอสอนอเลยเจอสอนอเลย
สวยสวยสวยเรียกตำรวจดิเรียกตำรวจมาดิเรียกตำรวจมาดิเรียกตำรวจมาดีกว่าว่า
อันนี้ไลฟ์สดหรือเปล่าน่ะ ฮะมึงยกไลฟ์สดไปน่ะ
พี่แจ็คพี่แจ็คผมส่งรอยเลือดให้ดูพี่
ได้น้อง
นี่ดูรอยเลือดดิ ดูรอยเลือดดิ ไม่ได้นะครับอย่างนี้ทำมึงไม่ได้นะมันมีรอยเลือดนะเนี่ยเขาอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลครับ
ไอสัตว์นี่เลือดคนเลือดหมูเนี่ยไอ้เหี้ย